เทพสิทธิพรครับกรรมการบอกว่านิ่งครับนิ่งเอาไว้ครับ ดูว่าใครจะได้ ใครจะชนะเลิศนะครับ จากการขับเคี่ยวมากัน2 วันมาสู่รอบชิงชนะเลิศในวันนี้เรือรุ่นของหญิงเล็กนะครับ30 ฝีพายมีฝีพายชายลงได้ไม่เกิน6นะครับ รอบชิงชนะเลิศเป็นเรือของประเภทหญิงรุ่นเล็ก จะได้ชมในเร็วๆนี้ครับจากนั้นชายรุ่นเล็กเตรียมความพร้อมเลยนะครับ
เสียงบรรเลงเพลง
ออกมาอีกแล้ว
เสียงบรรเลงเพลงบ้านทุ่งแห่งทุ่งน้ำเป็นลำนำตำนานทหารเสือชาติชะกันเข้มข้นอยู่บนเรือกลืนเม็ดเหงื่อเม็ดน้ำกลางลำธารเสียงบรรเลงเพลงไทยสหายกล้าลำนาวายังรอเจ้าผู้อาหารถึงเวลาคืนสู่ฤดูกาลหัวสยันลอยล่องท่องสายชนเสียงบรรเลงเพลงเรือศึกขึ้นแล้วนักรบแนวหน้าน้ำกลางแดดฝนถือน้ำใจน้ำมิตรอุทิศตนมาเถิดมาวีรชนวีรสตรีทุกพันเรือ
ออกมาแล้วครับคู่ชิงชนะเลิศหญิงรุ่นเล็กลูกที่ 1นั้นเทพธิดาสายชนจากนาแกนครพนมลูกที่ 2เจ้าแม่ตะเคียนทองจากวัดไตรภูมิอากาศอำนวยลูกที่ 3พรเจ้าปู่หนองหญ้าไซจากราชภัฏสกลนครลูกที่ 4เทพสิทธิพรจากหนองสังนาแกนครพนมใครจะเป็นใครครับใครจะได้แชมป์ใครจะรองแชมป์ใครจะรองอันดับ 1อันดับ 2อันดับ 3ต้องจับตามองให้ดีน้ำแตกกระจุยกระจายไม่รู้ว่าใครเป็นใครสาวสวยสาวสวยทั้ง4 ทีม4 ทีมอยู่บนลำเรือมา อัดเสียงกองจี้ใครที่บ้างครับดูลูกที่ 1ลูกที่ 2ลูกที่ 3ลูกที่ 4หัวเรือยังสมันเสมอกันอยู่ยังบอกไม่ถูกว่าใครจะนำใครจะตามต้องจับตาดูที่หัวเรือเท่านั้นอย่าไปมองหางเรือเพราะเรือมันถ้ามันยังรับกันออกมาแล้วจ้าออกมาแล้วโว้ยออกมาแล้ววะหนีได้หนีไป
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมที่อยู่ในขอบสนามครับใจจดใจจ่อครับสำหรับเที่ยวนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศประเภทหญิงเล็กครับ30 ฝีพายรูที่ 1ครับเทพธิดาสายชนรูที่ 2เจ้าแม่ตะเคียนทองรูที่ 3ครับพรเจ้าปู่หนองเจ้าไทยรูที่ 4เทพสิทธิพรครับหัวเรือทั้ง 4 ลำครับยังสมานเถอะยังเสมอกันอยู่ครับอัดเข้ามารอบนี้คงจะมีการผ่อนครับออกมาเกียร์ 1เปิดเกียร์ 2ออกมาเกียร์ 2เอาเกียร์ 3ออกมาเกียร์ 3มาเกียร์ 4มาเกียร์ 4 ปีเกียร์ 5ปีเกียร์ 6ปีเกียร์ 7มาแล้วครับมาครับจะเข้ามาจากไหนไม่มีใครรู้มาครับจะมาแล้วเริ่มแข่งไปเข้ามา คำใหญ่เข้ามาแล้วเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนทองลูกที่ 4เทพธิพรเทพธิพรลูกที่ 4เอาละครับอัดเข้ามาแทงเข้ามาสูสีหัวเรือสมานเสมอกันอีกแล้วก็เอาละครับเกียร์มาแล้วความดีแล้วความดีดีมาดีมาอันนี้มันอันนี้มันเอาละเอาอันนี้แล้วมาให้เรือเข้าเส้นชัย
ฮอดเส้นใจ โอ้โห เทพสิทธิพรยกไม้พายสูงๆครับเทพสิทธิพรครับ
สำหรับเที่ยวนี้ครับท่านผู้ชมครับใจจดใจจ่อไอ้น้องที่อยู่ในขอบสนามท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเรือที่อยู่ในลู่ที่หนึ่งครับเทพธิดาสายชนลู่ที่สองเจ้าแม่ตะเคียนทองลู่ที่สามครับพรเจ้าปู่หนองหญ้าไซและลู่ที่สี่เทพสิทธิพรครับขับเคี่ยวกันมาสูสีปี้กันมาทั้งสี่ลำครับขับเคี่ยวกันมาสูสีครับเสียงตบมือดังให้กับพี่น้องทั้งสี่ลำเลยครับ
มีแห่งเดียวในประเทศไทย